เยอะมากเลยอ่ะ จะกินหมดไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ลมหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ส้มก็จะพาทุกคนไปจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5กว่าแล้วค่ะ ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ไปกันจ้า ทุกคนตอนนี้ส้มเดินทางมาถึงทางขึ้นภูทับเบิกแล้วค่ะ ขอแวะทานข้าวหน่อยนึง ซื้อของหน่อยนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็เส้นเล็กน้ำ ชิ้นสดเปื่อย ค่ะ ได้แล้วค่ะ เส้นเล็กน้ำเนื้อ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนส้มมาถึงที่พักแล้วค่ะ แคมป์วิวหมอกค่ะ นี่อยู่ภายในห้องแล้วนะคะ ห้องน่ารักมากเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอชั้นวางของค่ะ มีน้ำดื่มนะคะ2ขวด ทีวีค่ะ พัดลมค่ะ แล้วก็ที่แขวนผ้า ที่นี่เขาไม่มีแอร์นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นำเสนอเลยที่นอนค่ะ ขนาด 5 ฟุต แล้ววิวแบบว่าสุดยอดมากๆเลยเพื่อนๆ วิวสวยมาก สุดลูกหูลูกตาไปเลยจ้า ภายในห้องพักนะคะ ก็มีห้องน้ำด้วยค่ะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีชักโครกพร้อมสายชำระ ที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องทำน้ำอุ่นจ้า ราวตากผ้า อ่างล้างมือ ด้านนอกนะคะ ก็จะมีระเบียงค่ะ ให้เรานั่งชมวิวด้วยค่ะ วันนี้นะคะ แดดเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากเลยค่ะ แต่อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นถึงขั้นหนาวเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ มองออกไปนะคะผาหัวสิงห์อยู่แค่เอื้อมเองจ้า ที่นี่วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน สุดลูกหูลูกตา เห็นแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ อาหารเย็นของที่นี่นะคะ ก็จะมีหมูกระทะค่ะ แล้วก็อาหารตามสั่ง แต่ไม่รวมกับค่าห้องพักนะคะ หมูกระทะก็จะราคาเซตละ500 บาทค่ะ มาภูทับเบิก อากาศเย็นขนาดนี้ก็ต้องสั่งหมูกระทะใช่ไหมคะ เพื่อจะได้คลายความหนาวไปนิดนึง นี่ค่ะ หมูกระทะ เซตนี้ โอ้โห ทุกคนเยอะมากเลยอ่ะ มีทั้งนี่เลยค่ะ หมู แล้วก็หมูสามชั้น มีไข่นะคะ แล้วก็มีผักค่ะผักกาดขาวผักกะหล่ำโอ้โห ทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว ต้องกินซะหน่อยแล้ว
ร้อนๆลงไหมจ้า
ทุกคนเขาให้ผักมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ ขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะ
เห็ดเข็มทอง โอ้โหอันนี้ให้มาเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยชิ้นมันเริ่มเลยจ้า น่ากินมากเลย
โหทุกคนซุปหอมหวานมากเลยค่ะ อุ่นขึ้นเยอะเลยทุกคน ส้มต้องขอตัวไปทานแบบรัวๆหน่อยนะคะ ร่างกายจะได้อุ่นขึ้นกว่านี้ค่ะ อร่อยมากนะคะ โอ้โหไม่ไหวแล้ว ย่างรัวๆเลยจ้า ทุกคนตอนนี้ส้มก็กินอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูกระทะที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วเขาจัดเซตใหญ่มาก แล้วก็เนื้อนุ่มมาก โห อร่อยฟินมากเลยค่ะ อากาศเย็นๆ ได้กินหมูกระทะฟินๆ โอ้โห มันอบอุ่นมากๆเลยค่ะทุกคน ราคาห้องพักนะคะ ที่แคมป์วิวหมอกราคา 2,900 บาทค่ะ ที่นี่จะมีอาหารเช้าด้วยนะคะ เส้นทางที่จะขึ้นมานะคะ ทางดีมากเลยค่ะ อาจจะมีคดเคี้ยวบ้าง แนะนำนะคะ ต้องขับอย่างระมัดระวังค่ะ ที่นี่นะคะสะดวกมากเลยค่ะ มีที่จอดรถให้ด้วย แล้วพี่ๆที่นี่นะคะ เขาบริการดีมากเลยค่ะทุกคน น่าประทับใจมาก อยากได้อะไรบอกพี่คะ ลมแรงค่ะ เปลี่ยนถ่านให้หน่อยค่ะ อย่างงู้นอย่างนี้ เอามาให้ทันทีเลยค่ะ โห เขาน่ารักมาก บริการเป็นกันเองมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ พูดตรงว่าลมแรงมาก นึกว่าอยู่ฮอกไกโด <laughs> หนาวมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ส้มต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ กูไนท์นะคะ ทุกคนที่เห็นตรงนู้นนะคะ อยู่ไกลๆเลยค่ะ คือวัดป่าภูทับเบิกนะคะ คนไทยนี่เก่งมากเลย สร้างวัดอยู่บนเขาอ่ะ โอ้โห น่าอัศจรรย์มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็สวยงามมากด้วยนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกคนไปเดินเล่นนะคะ ตลาดของคนพื้นเมืองค่ะ ไปกันค่ะ ไปซื้อของกันดีกว่าค่ะ
ชิมก่อนได้ค่ะพี่เมลอนฉ่ำๆกินแล้วชื่นใจจริงนะ
ค่ะ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ลองค่ะ ยังมีอีกเนื้อหนึ่งนะ
อืม
อันนี้อีกเนื้อหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้อีกเนื้อหนึ่งค่ะ
โอ้กินให้หมดเลย
สามเนื้อ คุณพี่มีสามเนื้อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะตัวนี้
มันต่างกันยังไงอะคะ
สายพันธุ์ค่ะสายพันธุ์แล้วก็เนื้อค่ะคุณพี่จะมีของญี่ปุ่นกับทิเบตนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ญี่ปุ่นจะมีสองแบบก็คือแบบกรอบกับแบบฉ่ำ
อืม
แล้วทิเบตจะมีแบบฉ่ำอย่างเดียวนะคะ
อืม หวานมากเลยค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะพี่ยิ่งข้างล่างอากาศร้อนๆแบบนี้นะพี่เอาไปเปาะใส่ตู้เย็นกินชื่นมากๆเลยค่ะ
อืม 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 สดชื่นมากเลยค่ะหวานมากๆเลยทุกคน อืม ขายดีไหมคะช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้ก็วันหยุดมาก็ได้
อื
พอได้ค่ะ
มดีๆอ
แต่ว่าเลยช่วงนี้ไปก็ไม่แน่ใจ ไม่มีคืนมาหนึ่งค่ะลูกพลับ
ม
อันนี้เป็นพลั
อืมครับชอบกินมากเลย
บเกาหลีค่ะคุณพี่
อืมครับชอบเลย
ตัวนี้สุกจากต้นเลยนะคะไม่ต้องบ่มเลยค่ะตัวนี้ใช่
อืม อ๋อ
จะไม่มีฝาดเลยนะพี่รับประทานได้เลย
อืม อันนี้อะไรคะขนม
ตัวไหนจ๊ะอันนี้เป็นเยลลี่ผลไม้
อ๋อเยลลี่ผลไม้อืม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นทับทิม
ขอบคุณค่ะ
เราเรียกว่าทับทิมสยามคือลูกนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะอ๋อ
หวานมากๆเหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้เราเรียกว่าเซียนท้อหรือว่าม่อนไข่
อ
เขาชื่อเซียนท้อม่อนไข่อีกชื่อหนึงคือละมุดอินเดีย
ืม อืม
ตัวนี้จะเป็นคู่แข่งอะโวคาโดเลยนะคะอะโวคาโดจะมันอย่างเดียวแต่ตัวนี้หวานด้วยสรรพคุณเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะคุณพี่
อืม อืม อันนี้ไม่เคยกินเลย
ลองดู
อืม มัน
ใช่ค่ะเขาจะมันเนื้อคล้ายๆฟักทองค่ะ
อืม อืม
บัวหิมะตัวนี้จะเป็นตัวที่เราปลูกเองนะคะอันนี้จะแก้ความดันเบาหวานร้อนในขับถ่ายได้หมดเลยหรือว่าคุณพี่ผู้หญิงสามารถไปพอกหน้าได้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ร้อนในตามปาก
อันนี้นิดเดียวพอค่ะนิดเดียวพอ
ร้อนในตามปากกินชื่นมากๆเลยนะคะดีเลยนะคะตัวนี้
อ๋อ อืม
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากเลยค่ะตัวนี้
บัวหิมะค่ะอืม
เยลลี่ผลไม้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นขนมตัวที่แบบ
อืม เยลลี่ผลไม้
เหมาะมากๆเลยลูกค้าชอบมากๆเลย
อืม ทั้งหมดกี่บาทคะ
ได้จ้ะ1190จ้ะ1,190 บาท
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะไปร้านเดียวไม่ต้องไปร้านอื่นต่อเลยค่ะจบที่ร้านเดียวของเยอะมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ทุกคนตอนนี้ส้มพามาถึงแล้วค่ะผาหัวสิง เดินขึ้นไปกันค่ะ ตรงนี้เลยค่ะผาหัวสิง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นจังหวัดที่อากาศเนี่ยเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิกค่ะ เขาค้อหรือว่าน้ำหนาวสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ส้มก็จะเดินทางไปที่น้ำหนาวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อทุกคนจะได้ทราบว่าส้มจะไปไหนต่อ แต่ติดตามเนี่ยกดได้ครั้งเดียวนะคะ กด2ครั้งไม่ได้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ